เอาอีกแล้วไง ไปติดเก่งกันอีกแล้ว2คนนี้นะครับไปติดโดดเด่นจะต้องเท่จะต้องเหนือนะสองพี่น้องคู่นี้เนี่ยเฮียเมสนะครับจัดไป1ประตูกับอีก2แอสซิสต์ส่วนอาตีเป้เนี่ยก็ยิง2ประตูแล้วก็จัดอีก1แอสซิสต์เช่นกันนะครับโอ้โหพอมันเก่งกันอย่างเงี้ยมันก็ต้องมาทำคลิปชมคลิปอวยกันอีกแล้วแล้วประเด็นคือเก่งอย่างเดียวไม่พอนะยังไปโดดเด่นเรื่องสถิติกันอีกหลังเกมเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องไปฟังกันในคลิปเลยครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTHEKRITอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงหลังเกมศึก Le Classique นะครับเปเชเนี่ยบุกถล่มคู่อริอย่างโอลิมปิกมาร์เซยถึงถิ่น0-3นะครับก็ถือว่าเป็นการล้างแค้นกันไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่ line up กันก่อนดีกว่านะครับวันนี้เปเชมาในแผน 3-5-2 หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ 3-1-4-2 นั่นเองนะครับผู้รักษาประตูนี่ก็จะเป็นดอนนารุม่า3เซนเตอร์แบ็กเนี่ยจะเป็นคิมเมมเป้รามอสแล้วก็มาร์ควินยอสครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นนูโน่เมนเดสส่วนฝั่งขวาจะเป็นนอร์ดี้มูเคเล่3มิดฟิลด์นะครับก็จะมีฟาเบียนลุยแล้วก็วิตินยาแล้วก็จะทิ้งแวรติไว้เล่นเป็นกองกลางตัวรับหน้าคู่นี่จะเป็นอาติคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับจับคู่กับทางอาเฮียอย่างลิโอเนลเมสซี่นั่นเองส่วนทางฝั่งโอลิมปิกมาร์เซยนะครับมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นเปาโลเปส3เซนเตอร์จะเป็นโคลาซินักเอริกไบยี่แล้วก็เรโอนาโดเบราดีริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นนูโน่ตาวาเรสส่วนฝั่งขวาจะเป็นอุนแดคู่กลางตัวรับนะครับจะเป็นจอร์แดนแวร์ตูจับคู่กับวาลองตินลองชีแอร์คู่กลางตัวรุกจะเป็นมาเตโอเกวนตูซี่จับคู่กับทางลุสลันมาลินนอฟสกี้ส่วนหน้าเป้าจะเป็นอเล็กซิสซานเชสทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงประตูที่เกิดขึ้นกันครับเริ่มเกมมาทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เปิดเกมรุกใส่กันอย่างเต็มที่เลยนะแต่ก็จะเป็นทางโอลิมปิกมาร์เซยที่ดูดีกว่านะครับว่าเพราะปัญหาแดนหลังของเปเชเนี่ยยังดูไม่ลงตัวนะครับแล้วก็ถูกเจาะได้ง่ายมากๆในช่วง20นาทีแรกเนี่ยแต่ก็ไม่มีใครเสียประตูนะแต่หลังจากนั้น20นาทีเนี่ยพอจบตรงนี้ไปเนี่ยมันก็เป็นของทางฝั่งเปเชละคือดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดจริงๆครับแม้ว่าการเข้าทำส่วนใหญ่ของเปเชจะเป็นการสวนกลับก็ตามแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องย้อนกลับไปตั้งแต่นาทีที่12นะฮะเป็นจังหวะสวนกลับของทางโอลิมปิกมาร์เซยนะแล้วเพสเนลคิเมมเป้เนี่ยก็วิ่งแบบเต็ม speed นะครับเพื่อที่จะไปตั้งรับแต่ก็ดันเจ็บเองนะครับแล้วก็ล้มลงไปกองกับพื้นเลยนะแต่ก็ยังโชคดีนะที่จังหวะนั้นนูโน่เมนเดสเนี่ยวิ่งไปตัดบอลได้ทันนะครับก็เป็นจังหวะที่นูโน่เมนเดสปะทะกับนูโน่ตาวาเลสนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเปเชก็ต้องเปลี่ยนตัวออกไปนะครับแล้วส่งดานิโลเนี่ยลงมาแทนหลังจากนั้นนาทีที่ 25 นะครับก็เป็นจังหวะโต้กลับของทางเปเชนะแล้วบอลเนี่ยก็มาอยู่กับทางเมสซี่ไงพอบอลอยู่กับเมสซี่คุณก็รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นเมสซี่เนี่ยก็ทำการพาบอลขึ้นหน้านะครับก่อนจะเห็นเอ็มบัปเป้เนี่ยที่วิ่งตัดกองหลังมานะครับแล้วเมสซี่ก็ทำการจ่าย key pass แทงทะลุช่องออกไปทางขวานะให้เอ็มบัปเป้เนี่ยจับบอล1จังหวะนะครับก่อนจะง้างเท้ายิงคมกริบเลยนะครับผ่านขาผู้รักษาประตูเข้าไปเสียบมุมเสา2อย่างสวยงามเลยลูกนี้ต้องชื่นชมเลยฮะว่าเอ็มบัปเป้ยิงคมมากแล้วเมสซี่ก็จ่ายได้ดีมากจริงๆทำให้เปเชนะครับบุกมานำคู่อริอย่างโอลิมปิกมาร์เซยไปก่อนที่0-1ครับหลังจากนั้นอีกแค่ 4 นาทีนะครับเปเชเนี่ยก็มาตัดบอลได้จากตรงกลางสนามนะครับก่อนจะจ่ายออกข้างให้เอ็มบัปเป้ไปเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ไปทำชิ่งกับนูโน่เมนเดสนะครับแล้วก็นูโน่เมนเดสเนี่ยก็จ่ายออกข้างให้เอ็มบัปเป้ก่อนที่เอ็มบัปเป้เนี่ยจะไปยืนอยู่ตรงริมเส้นนะครับมองหาเพื่อนรอที่จะให้เพื่อนเนี่ยวิ่งเข้ามาแต่คนคนนั้นก็คือลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับที่อยู่ๆเนี่ยก็วิ่งฝ่ากองหลังมา 4-5 คนน่ะวิ่งมาแบบดื้อๆเลยนะครับแล้วก็รับบอลจากเอ็มบัปเป้ไปแล้วเอ็มบัปเป้เนี่ยต้องบอกเลยว่าลูกนี้น่าชื่นชมมากนะครับเพราะสามารถจ่ายผ่านกองหลังถึง4คนเลยนะเมสซี่ก็ tap in เข้าไปผ่านมือผู้รักษาประตูโอ้โหแบบลูกนี้สวยงามมากๆทำให้เปเชเนี่ยขึ้นนำต่อเนื่องเป็น0-2แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกกันตามตรงนะว่ามันก็เป็นการบุกของทั้งสองฝั่งนั่นแหละฮะแต่ก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับมันก็จะมีจังหวะที่ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยพลาดจังหวะแบบโอ้โหไม่ควรพลาดเลยแล้วก็จะมีจังหวะที่เมสซี่เนี่ยจ่ายแทงให้เอ็มบัปเป้อีกแล้วนะเลยเอ็มบัปเป้ก็หลุดเดี่ยวไปแต่ทางโรเปสเนี่ยก็ออกมาตัดบอลได้นะครับแล้วก็จบครึ่งแรกกันไปทั้งแบบนั้นเลยนะครับเปเชก็ขึ้นนำอยู่ที่0-2นั่นเองนะจนมาในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเปเชก็ทำการบุกใส่โอลิมปิกมาร์เซยอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็จะเป็นการผัดกันรุกผัดกันรับซะส่วนใหญ่นะแต่ก็จะเริ่มเห็นได้ชัดแล้วว่าเปเชเนี่ยดูเหนือกว่านะครับเพราะว่าใช้โอกาสจบสกอร์ได้ดีกว่าจริงๆแต่แล้วนะครับประตูที่3ก็เกิดขึ้นในนาทีที่55นะฮะจังหวะที่ฟาเบียนลุยส์เนี่ยจะพาบอลขึ้นหน้านะครับแต่โดนประกบถึง4คนเลยไปไม่ไหวครับก็เลยจ่ายออกข้างให้เอ็มบัปเป้ก่อนที่เอ็มบัปเป้เนี่ยจะจ่ายมาหาเมสซี่ที่ยืนอยู่ตรงกลางนะแล้วก็วิ่งขึ้นหน้าไปส่วนเมสซี่เนี่ยที่เห็นว่าเอ็มบัปเป้กำลังวิ่งขึ้นหน้าก็เลยยกบอลข้ามหัวกองหลัง4คนนะครับโอ้โหเหนือจัดๆนะครับลูกนี้เอ็มบัปเป้ก็รับบอลแล้วก็ยิงเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องจับใดๆนะครับคมกริบเลยฮะลูกนี้ต้องบอกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ยิงดีด้วยแล้วเมสซี่ก็จ่ายดีด้วยโอ้โหแบบมึงเก่งอะทำให้เปเชเนี่ยนำห่างไปที่0-3นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเปเชก็เริ่มที่จะผ่อนเกมลงนะครับเพราะเริ่มนำห่างแล้วนะก็มีการเปลี่ยนตัวของทั้ง2ฝั่งนะครับแต่ก็ทำอะไรกันไม่ได้แต่ก็ยังมีจังหวะ super save ของดอนนารุมม่าแล้วก็โรเปสนะครับหลายครั้งเลยนะที่2คนนี้ออกมาเซฟนะครับแล้วก็จบเกมกันไปด้วยสกอร์0-3นั่นเองทีนี้เรามาพูดถึงแผนการเล่นของเปเชในวันนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับหลายๆคนเนี่ยน่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับว่าวันนี้เปเชมีการปรับไปใช้หลัง3นะและก็ยังยัดกองกลางลงมาถึง3คนซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าวันนี้มันชนะด้วยนะครับมันทำให้ตรงแดนกลางของเปเชเนี่ยดูแน่นขึ้นแม้ว่าช่วง20นาทีแรกเนี่ยจะดูมีปัญหาในด้านเกมรับก็ตามนะครับแต่พอนักเตะเนี่ยเริ่มรับมือกับแนวรุกของทางโอลิมปิกมาร์เซยได้ก็ดูดีกว่าเห็นได้ชัดเลยนะแต่แดนกลางของเปเชถ้าดูแบบผิวเผินเนี่ยหลายๆคนก็คงมองเฮ้ยมันเล่นดีนะพี่แต่จริงๆแล้วนะครับถ้าเรามาดูเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเลยที่ฟาเบียนลุยและวิตินยาเนี่ยฝืนที่จะครอบครองบอลไว้กับตัวเองนานจนเกินไปนะครับทำให้เสียบอลโดนตัดบอลหรือโดนทำฟาวล์ไปหลายครั้งเลยและนอกจากการที่จะครองบอลไว้กับตัวนานแล้วเนี่ยก็ยังมีการที่จะพยายามทำเกมรุกโดยที่ไม่จำเป็นแล้วผลลัพธ์เนี่ยก็คือมันออกมาไม่ดีจริงๆนะครับแล้วพอทำไปเนี่ยก็เสียบอลซึ่งทุกครั้งที่เสียบอลเนี่ยก็จะโดนสวนกลับจากทางโอลิมปิกมาร์เซยเสมอเลยนะครับแต่ตรงนี้ก็ยังโชคดีที่ว่าดอนนารุมมารามอสแล้วก็มาควินยอนเนี่ยรับมือกับทางโอลิมปิกมาร์เซยได้ก็เลยทำให้ไม่เสียประตูนะครับและนี่ก็เป็นอีกรอบหนึ่งเช่นกันนะครับที่ลิโอเนลเมสซี่ นักเตะที่ควรจะได้สัมผัสบอลมากที่สุดในทีมเนี่ยได้สัมผัสบอลไม่ถึง 60 ครั้งครับทั้งที่เมสซี่เนี่ยเป็นคนสร้างโอกาสได้ดีที่สุดในทีมแล้วนะโดยวันนี้เนี่ยเมสซี่สัมผัสบอลไปทั้งหมด 58 ครั้งเท่านั้นครับมากกว่านัดที่แล้ว 10 ครั้งฮะโอ้โหได้สัมผัสบอลน้อยเหลือเกินนะขนาดไม่มีเนย์มาร์นะเนี่ยผมก็ยังงงเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยสรุปมึงยังไงกันวะเนี่ยนะครับแต่ยังโชคดีนะครับที่วันนี้กองหน้าคือเอ็มบัปเป้เพราะเอ็มบัปเป้กับลิโอเนลเมสซี่เนี่ยเซนส์บอลทันกันเลยทำให้มีประตูเกิดขึ้นถึง3ประตูในวันนี้นะครับโอ้โหวันนี้ต้องชื่นชมเลยนะสำหรับลิโอเนลเมสซี่กับเอ็มบัปเป้นะแล้วประเด็นคือเอ็มบัปเป้มันมีความเร็วไงมันก็เลย combo การจ่ายบอลที่เรียกได้ว่าโอเวอร์หรือมหัศจรรย์ของลิโอเนลเมสซี่ได้อะมันก็เลยเกิดประตูขึ้นนะครับถ้าไม่ใช่เมสซี่หรือเอ็มบัปเป้เนี่ยก็คงแบบไม่มีประตูอะไรแบบนี้นะครับและถึงแม้ว่าวันนี้เราจะชนะนะครับจะสามารถทำประตูจากการเข้าทำได้ก็ตามแต่ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากจังหวะสวนกลับทุกประตูเลยแล้วรูปเกมเนี่ยพูดตรงๆครับมันเหมือนเดิมนะที่บอลเนี่ยจะไม่สามารถถึงแดนหน้าได้แล้วกองกลางก็ยืนสูงอีกแล้วและแม้ว่าวันนี้นะครับจะยัดกองกลางลงมา3คนก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยก็พึ่งพาไม่ค่อยได้นะครับก็มีเพียงแค่เวรัตติเนี่ยที่จะสามารถช่วยในเรื่องของเกมรับได้ส่วนในเกมบุกเกมอะไรเงี้ยกองกลางก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ2คนเนี่ยวิตินยากับฟาเบลุยเนี่ยก็คือลูกผีลูกคนน่ะบทมันจะดีก็ดีแต่ถ้าพูดกันตามตรงอ่ะคือกองกลางมันต้องสามารถตัดบอลได้มันเป็นเรื่องปกติไงแต่2คนเนี้ยเวลามันทำได้มันเหมือนเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะเนอะปะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คงจะชมกองกลาง2คนนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าความจริงมันควรเป็นมาตรฐานของกองกลางที่สามารถตัดบอลวิ่งไล่บอลอะไรแบบนี้เนาะถ้าจะให้ชมเนี่ยมันก็ยังไงอยู่นะครับเพราะว่าความผิดพลาดที่เห็นเนี่ยมันเยอะกว่าแต่ยังไงนะครับวันนี้ก็ต้องชื่นชมเกมรับนะครับแม้ว่าวันนี้จะมีจังหวะที่ผิดพลาดหลายครั้งจนเกือบเสียประตูก็ตามแต่จังหวะช่วยทีมจังหวะบล็อกลูกยิงเนี่ยโอ้โหวันนี้ถือว่าทำได้ดีเลยนะอาจจะเพราะว่าวันนี้มีกองหลัง3คนบวกกับวิงแบ็กอีก2คนที่สามารถวิ่งลงมาช่วยเกมรับได้ทันยกตัวอย่างอย่างนูโน่เมนเดสเนี่ยโอ้โหทั้งรับทั้งรุกเลยครับวันนี้เล่นได้ดีมากๆแต่วันนี้ก็ต้องชื่นชมในเรื่องการจ่ายบอลด้วยนะครับเวลาในช่วงสวนกลับเนี่ยจ่ายบอลได้ดีจนทำให้เกิด3ประตูเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วนะครับแถมยังมีช่วงนาทีที่80นะเคาะบอลแกะ pressing กันได้อย่างสวยงามเลยนะครับแม้ว่าจะต้องให้ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยลงมาช่วยเคาะก็ตามต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงคนที่น่าชื่นชม3คนในวันนี้กันหน่อยนะครับคนแรกเลยนะครับดอนนารุม่าโอ้โหวันนี้ช่วยเปเชเซฟหลายจังหวะเลยนะครับแถมมีจังหวะ super save จากลูกโหม่งของอเล็กซิสซานเชสแล้วก็ลูกยิงของวิตินยาที่ยิงแบบจ่อๆเลยนะคนต่อไปครับอาตีเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับวันนี้เหมาไป2ประตูกับอีก1แอสซิสต์นะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับทุกประตูเลยซึ่งมีหลายจังหวะที่เอ็มบัปเป้เนี่ยควรทำได้ดีกว่านี้นะแต่2ประตูที่เกิดขึ้นน่ะถ้าไม่ใช่เอ็มบัปเป้ก็คงทำไม่ได้ครับก็ต้องชื่นชมเอ็มบัปเป้จริงๆวันนี้คือเล่นได้ดีมากๆนะครับเป็นนักเตะที่สามารถแสดงให้ถึงความแตกต่างจริงๆและคนสุดท้ายครับไม่ชมไม่ได้เลยนะฮะลิโอเนลเมสซี่นั่นเองนะครับวันนี้ทำไป1ประตูกับอีก2แอสซิสต์นั่นเองถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะได้รับบอลน้อยนะฮะไม่น้อยมันจะบอกไม่น้อยก็ไม่ใช่อ่ะคือมันแบบมันน้อยมากอ่ะไอ้เหี้ย 58 ครั้งน้อยเกินนะฮะแต่ก็ยังสามารถสร้างโอกาสได้หลายครั้งเลยนะครับแม้ว่าจะได้รับบอลแบบไม่ดี <laughs> ได้รับบอลน้อยก็ตามอ่ะคือยังสร้างความแตกต่างและอันตรายอยู่เสมอเลยนะแถมวันนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนร่วมทุกประตูเหมือนเอ็มบัปเป้อีกด้วยนะครับแม้ว่าวันนี้จะมีโอกาสที่ควรทำได้อีกครั้งหนึ่งนะแต่ยิงออกนอกกรอบไปเองนะครับแต่ทั้งเกมเนี่ยก็มีโอกาสยิงแค่2ครั้งเท่านั้นนะครับแต่ก็มาได้1ประตูก็ถือว่าสุดยอดแล้วในเมื่อมีคนที่ชมแล้วก็ต้องมีคนที่โดนบ่นอีกเช่นกันนะครับคนแรกเลยนะครับลูกรักของช่องผมเองฟาเบียนลุยส์ครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะทำผลงานได้แบบไม่แย่นะแต่ถ้ามองในเรื่องการจ่ายบอลที่แบบพลาดง่ายๆเนี่ยหรือเสียบอลง่ายๆครับก็ต้องเป็นเขาคนนี้เลยนะครับและอีกคนนึงครับควรเบนาร์ดพอเปลี่ยนตัวลงมาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายของเปเชเนี่ยไม่มีความน่ากลัวเหลืออยู่เลยคนสุดท้ายครับคนนี้ก็น่าจะเป็นลูกรักคนใหม่ของช่องผมนะฮะวอร์เรนเซยมารีเด็กดาวรุ่งวัย 16-17 ปีไม่รู้ว่าคริสตอฟกาเตเยเนี่ยจะรักอะไรในตัวเด็กคนนี้นักหนานะครับซึ่งทั้งฤดูกาลนี้ลงไปแล้วทั้งหมด12นัดนะแต่ถ้าเราดูกันที่ผลงานจริงๆอ่ะแม้กระทั่งนัดนี้หรือนัดก่อนหน้านี้หรือนัดก่อนๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีขนาดที่จะต้องแบบเฮ้ยแม่งต้องส่งลงว่ะคือมันไม่มีผลงานที่ว้าวเลยอ่ะแต่ก็ยังดันส่งลงมานะครับแต่ก็นั่นแหละช่างมันวันนี้ชนะก็ข้ามๆไปแล้วกันนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในเกมนี้กันนะครับเรื่องแรกเลยนะครับประตูแรกในเกมเนี่ยเป็นประตูที่ 199 ในสีเสื้อเปเชของเอ็มบัปเป้นะครับที่แอสซิสต์โดยลิโอเนลเมสซี่และประตูที่ 3 ที่เกิดขึ้นในเกมเนี่ยเป็นประตูที่ 200 ในสีเสื้อเปเชของเอ็มบัปเป้นะครับที่แอสซิสต์โดยลิโอเนลเมสซี่อีกเช่นกันและยังไปท้าบสถิติของเอดิสันคาวานี่ที่เคยทำไว้นะครับถ้าเกิดว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยยิงอีก1ประตูเนี่ยก็จะเป็นประตูประวัติศาสตร์ใหม่ของเปเชเลยนะครับที่ยิงไว้ถึง201ประตูนะครับไม่นานหรอกเดี๋ยวเอ็มบัปเป้ก็ยิงได้ต่อไปนะครับประตูที่2ที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะครับเป็นประตูที่700ในอาชีพการค้าแข้งในนามสโมสรของลิโอเนลเมสซี่ที่แอสซิสต์โดยเอ็มบัปเป้นะครับและก่อนหน้านั้นเนี่ยประตูที่500นะครับก็ยิงในศึก Le Classique ประตูที่600เนี่ยก็เป็นลูกฟรีคิกที่ยิงใส่ลิเวอร์พูลใน UCL นั่นเองนะครับและประตูที่700ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเนี่ยก็เกิดขึ้นในศึก Le Classique นะครับโอ้โห ประตูหลักร้อยของเมสซี่เนี่ยสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับและแอสซิสต์ทั้ง2ครั้งของลิโอเนลเมสซี่ในวันนี้นะครับทำให้เมสซี่เนี่ยเป็นนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดในลีกเอิงไปแล้วนะครับโดยทำไปทั้งหมด12แอสซิสต์ครับแซงหน้าเนย์มาร์ไป1ครั้งเนาะและถ้านับรวมประตูและแอสซิสต์นะครับลิโอเนลเมสซี่เนี่ยจะเป็นที่1ร่วมกับเนย์มาร์นะทำไว้ทั้งหมด24ประตูรวมกับแอสซิสต์นะครับซึ่งอันดับ3เนี่ยก็จะเป็นใครที่ไหนไม่ได้นะครับก็คือเอ็มบัปเป้นั่นเองทำไว้20ประตูรวมกับแอสซิสต์นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับรวมทุกรายการของเปเชในฤดูกาลนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้เนี่ยทำไปแล้ว29ประตูกับ7แอสซิสต์เนย์มาร์ทำไปแล้ว18ประตูกับอีก16แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด29นัดนะส่วนลิโอเนลเมสซี่นะครับทำไปทั้งหมด17ประตูกับอีก16แอสซิสต์จากการลงเล่น28นัดครับและถ้าเอามารวมกัน3ประสานเนี่ยจะทำประตูไปทั้งหมด64ประตูกับอีก39แอสซิสต์ส่งให้3ประสานเนี่ยมีประตูร่วมกันในระดับสโมสรนะครับที่ 103 ประตูจาก 29 นัดครับ โอ้โห โหดเกิน มีส่วนร่วมกับประตูเยอะมากๆนะครับสำหรับ 3 ประสานนะใน 1 ฤดูกาลนี้แม่งคือเวอร์มากนะครับ 3 คนนี้ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาตัดเกรดนักเตะกันครับ เดี๋ยวผมก็ขอยกคะแนนจากทางโซฟาสกอร์เหมือนเดิมนะดอนนารุมม่านะครับได้ไปที่ 8.3 คะแนนนูโน่เมนเดส 7.1 คิมเพมเพ่ 7.1 รามอสแล้วก็มาควินยอสเนี่ยได้ไปคนละ 7 นะครับนอร์ดี้มูเคเล่ 7.2 ฟาเบลุย แล้วก็แวรติเนี่ยได้ไปที่ 7 วิตินยา 7.5 คีเลียน เอ็มบัปเป้ 8.6 และ Player of the Match ประจำนัดนี้นะครับลิโอเนล The King เมสซี่ของเราได้ไป 9.3 คะแนนเยอะมากๆนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวสำรองกันนะ ควรเบนาร์ดครับ 6.8 ดานิโล 6.7 แล้วก็วอร์เรน สยายมารีได้ไปที่ 6.6 นั่นเองนะครับและเพื่อนๆนะครับคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมลงคลิปด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปไปละเจอกัน